ต้องบอกว่ามา8ริ้วแล้วก็ต้องแวะเหมือนกันสำหรับร้านนี้เลยชอบชื่อร้านมากอะฌอมฌอมครีเมอรีนะคะ
อืม ใช่ ใช่แล้วซึ่งร้านนี้นะคะมีไอศครีมให้เลือกเยอะมากๆประมาณ10-11รสชาติเลยแล้วทุกๆประมาณ1เดือนเนี่ยเขาจะมีรสใหม่เพิ่มตลอด
อ๋อจะได้แบบว่าเปลี่ยนไม่ซ้ำกัน
ใช่แล้วและราคาเริ่มต้นน่ารักมากที่69บาทเท่านั้นนะคะแล้วแต่ว่าเราจะเพิ่มอะไรแบบเพิ่มโคนเพิ่มท็อปปิ้งต่างๆก็สามารถ
ดี ค่ะ
add money เข้าไปเฮ้ย add money
รายการ Go Inter เวอร์
<laughs> มาชิมกันดีกว่าอันนี้ของไข่เป็น dark chocolate นะคะ
ค่ะส่วนของอ้อยนะคะเป็น rum raisin ค่ะอันนี้เนี่ย 99 บาทบวกค่าโคนอีก15
อืม
บาท
อืม
เป็นเท่าไหร่ไม่รู้เพราะว่า
คิดไม่ทัน
คิดไม่ทันตัว rum raisin ของเขานะคะคือต้องบอกว่าเนื้อไอศครีมกับลูกเกดของเขาเนี่ยทำมาได้แบบว่าเข้ากันสุดๆเขาบอกว่าใช้เวลาหมักเนี่ยวันหนึ่งนะจ๊ะ
อืม จริงเหรอ
24 ชั่วโมงค่ะสำหรับตัว rum raisin เหนียวเหนียวหนืดๆนิดนึง
แล้วที่นี่คือเขาเป็นแบบ feel เจลาโต้แคลต่ำนะ
แคลต่ำด้วยอุ้ยเหมาะกับคนที่แบบกำลัง
อืม
diet อย่างพวกเราสองคน
ใช่เหรอใช่เหรอ โอเคอะชิม
ชิมเลย
อืมหอมมากเลยอะกลิ่นดูแบบเข้มข้นอะ เป็นไงเป็นไง
อุ้ยดีอะ ตัว rum raisin ของออนกลิ่นชัดมากหอมตัวเนื้อไอศครีมแล้วก็หอมลูกเกด
อืม อืม แนะนำว่าต้องลองสั่ง dark chocolate นะคะมันจะมีความแบบเข้มข้นมากหนึบหนึบหน่อยอะมันยิ่งแบบเพิ่มความเข้มข้นหวานน้อยช็อกโกแลตมันตะโกนออกมาเลยอะอืมช็อกโกแลตช็อกโกแลตแบบเนี้ยเป็นไหม
rum raisin
<laughs>
นอกจากนี้เนี่ยยังต้องบอกอีกว่ามันไม่ได้มีแค่รสแค่นี้เนาะ
อันนี้ยังเป็นแบบราสเบอร์รี่ น่ากินมาก
ส่วนของอ้อนนะคะก็จะเป็น Cookie Monster ค่ะไอศครีมเนี่ย top มากับตัวคุกกี้ด้วยเรียกได้ว่ากินแบบจุกๆเลยอะสำหรับจานนี้ต้องสั่ง
น่ากินมาก อุ้ยแล้วเป็นแบบว่าคุกกี้ช็อกโกแลต
ซึ่งหอมวานิลามากๆ คือตัวไอศครีมแบบไม่ได้หวานนะคะแต่ว่าพอกินกับคุกกี้ที่มันแบบมีความหวานไส้ช็อกโกแลตอยู่แล้วอะเข้ากันมากและที่สำคัญมันมีตัววาฟเฟิลอันนี้อ้อนชอบกินมาก
อืม อืม จริงแต่ว่าพวกแบบนี้ดูน่ากินเนาะ ขอชิมราสเบอร์รี่บ้างนะคะ
หุยอันนี้ดีอะ
อืมคุณผู้ชมถ้าเกิดใครสายเบอร์รี่คือต้องสั่งเมนูนี้นะคือกินเข้าไปแล้วได้เนื้อราสเบอร์รี่เลยอ่ะมันเป็นเหมือนเนื้อผลไม้แท้ๆอ่ะอืม
ค่ะ ใครกลัวอ้วนไม่ต้องกลัวนะจ๊ะเพราะว่ามาที่นี่เนี่ยคือต้องบอกว่าไอศครีมแทบจะทุกรสของเขาไม่ได้หวานจนเกินไปสามารถทานได้ปังทุกรสชาติยังเหลืออีกหลากหลายรสชาติมากที่อยากให้คุณผู้ชมมาลองนะคะวันนี้อ้อนกับไข่เนี่ยมาลองแล้ว
อืม
confirm เลยค่ะว่าร้านนี้อร่อยมาก
อร่อยมาก
สำหรับร้านฌอมฌอมครีเมอรีนะคะอยู่ตรงข้ามตลาดบ้านใหม่100 ปีอยู่ในตัวเมืองฉะเชิงเทราเลยค่ะ
ร้านเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนไปถึง 2 ทุ่มครึ่งค่ะสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0627862926 ค่ะวันธรรมดาสามารถจอดรถหน้าร้านได้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยจอดรถใต้ทางรถไฟค่ะ